เป็นเศรษฐีที่ราชาที่ดิน
ครับท่านผู้ชมครับ
สองร้อยล้านบาทครับสาธุ
มื้อนี้พาพี่น้อง มาชมวัดใหม่
โมทนาบุญในครั้งนี้ขอให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีที่ราชา
วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
ให้มีอยู่มีกินมีดีเดินทางถนนสายห่างไกลโรคร้ายเป็นนาหวัดเขาทำงานเขาเจ้า
เก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เพิ่นสร้างสร้างได้งามแฮงอีหลีครับท่านผู้ชม
ไม่ไปได้เลยขอพรนะครับขอพร
รับเดชะหน่อยพา ขึ้น ไปนมัสการ ข้างบนงามแฮง งามแฮงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพามาขอพรนำองค์ปู่ ซึ่งท่าน แกะสลักภาพจากไม้นะครับ สวยงามมากๆ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเก็บภาพนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ขอให้มีโชคมีลาภตลอดปีและตลอดไปขอรางวัลที่หนึ่งเป็นของพี่ของน้อง เป็นของ ผู้ที่ศรัทธานมัสการทุกท่านนะครับ ก็ขอให้รางวัลที่หนึ่งจงเป็นของท่านนะครับว้าวหลานสาวล่ะ ก็มาเที่ยว หลานสาวหล่าก็มาเที่ยว <laughs> เอ้ย ดาราหน้ากล้องเลยเนาะลูกเนาะ
พูดเล่นกล้อง
เออดาราหน้ากล้องเลยนะครับปังปังทุกคนนะครับขอให้รางวัลที่หนึ่งเป็นของ ผู้ที่นมัสการนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
แม่จะกาที่หลังว่าหนูสีส้มให้ลูก